สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆ ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดนำกันครับผม มาลุ้นเบ็ดนำกันนะครับ ใส่เบ็ดไปหนองนะครับ หนองที่ป่าฮกๆ แล้วก็เป็นหมายโหดอีกหมายหนึ่งครับ หนองลมๆ นี่ เขาเอิ้น แถวบ้านเอิ้นสวนน้ำพุครับผม นี่ครับ ก็เป็นป่าประมาณนี้ แต่ว่าลมแฮงครับผม ผมเอาจิ้งหรีดมาใส่ครับ มื้อนี้ลองเบิ่งครับ บรรยากาศหนอง ผมเอาเหยื่อจิ้งหรีดครับผม ใส่ แต่ว่าหนองนี่เมื่อยแฮงครับผมพี่น้อง เมื่อวานใส่ไปงูก็หลายครับผม โอ้ย งูเลื้อยลุลัดลุลัดอยู่ นี่ใส่ไปหม่องท่าเรือเพิ่น อันนั้นบ่ถืกครับผม นี่ครับเรือ ท่าเรือ มาแต่เช้าอยู่ครับมื้อนี้ ครั้งแรกก็บ่ถืกแล้วครับผม ฝนตกนำเด้อครับ มื้อคืนจักสิเป็นจั่งใด ฝนตกนำครับ ใส่เบ็ดฝนตก นะครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ นะครับพี่น้อง มื้อนี้มาใส่สวนน้ำพุให้พี่น้องเบิ่งครับผม ลุ้นนำกัน หมายนี่สิคือบ่ ปลามันมีอยู่หรอกครับ ตอนสิกินเบ็ดบ่ มันหก มันอันนี้ลมใส่ยาก ผมก็แบบ โอ้ เมื่อยครับ ใส่ได้ หลังนั้น หลังนั้นมีปลาดึงนะครับ ปลาหยังล่ะครับพี่น้อง โอ้ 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 ใส่ไปเป็นเปลี่ยนนี่ครับ โอ้ย ตัวปลาไหมครับพี่น้อง ปลาค่อน้อย เอ้า <laughs> ตัวน้อยใช่ละ ท่านได้ตัวใหญ่อยู่ครับ ปีนี้หนองนี่ นี่ครับ ผมเก็บก่อนครับ อันนี้ก็เป็นเรือเก่าครับผม แต่เสียงปลาสวบเลยครับ มันสวบ มันอยู่หกๆ ปุ่น มันหกหลาย นั่นก็บ่ถืกปุ่นครับ ลม โอ้ นี่ครับ ขึ้นกับตะตมก็บ่ได้ เดี๋ยวผมจะย่างออกมาเอา เบิ่งหลังในกัน ลมหลายครับพี่น้อง ลมแบบ หลังข้างในนี่ก็ย่านบ่ถืกอยู่ครับนะ ยังคือเก่า <laughs> เดี๋ยวผมก็ไปก่อนครับ มันลมแฮงครับผม ย่างมาขึ้นมาเทิงหม่องบ่ลมครับ จริงๆ อ่ะ ปกติคันน้ำฝนเนี่ย น้ำมันสิอยู่เลาะทางพี้เลยครับ น้ำมันสิบ่ลมครับ น้ำมันสิขึ้นมาสูง อันนี้มันลงไปป่าผืน มันลมแฮงครับผม ก็เลยว่า แต่ว่าเปลี่ยนหมายมาใส่พี่น้อง ลองเบิ่งครับผม แล้วสิคือบ่ แต่ว่าเซางาบๆ ครับผม หมายนี่ <laughs> หมายนี่เซางาบๆ ไปลุ้นเบ็ดกันต่อครับ นะครับพี่น้อง ลุยต่อย่างขึ้นเป็นหม่องเป็นหม่องครับ มันไปบ่ได้ มันลมแฮง ใส่หลังหนึ่ง นี่ครับ ทั้งลมทั้งหก โอ้ย มีฮอยดึงอยู่ บ่อยู่ครับผม ค่อน้อยคือมาเล่นเบ็ด โอ้ <laughs> เมื่อยครับ ไม้นี่ โอ้ เอา โอ้ หม่องนี่เกือบเพียงแอว <laughs> นี่ครับผม มันลมแฮง เอาเบ็ดผมอยู่หั่น โอ้ เห็นเบ็ดแล้วครับ บ่ถืกแล้ว พู้น ปลาสวบอยู่ใน ผมไปเก็บเอาเบ็ดก่อนครับ ไปบ่ไหวแล้ว โอ้ หลังนี่เบ็ด เบ็ดมีลุ้นอยู่เด้ครับผม เบ็ดมีฮอยดึงอยู่นะครับ <laughs> เอ้ย เซางาบๆ พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ โอ้ พี่น้อง เอาเลยครับพี่น้องผม เอาแล้วครับ ช่อน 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 โอ้ ตัวนี้ไซส์สวยครับ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ จับก่อนครับ นี่ โอ้ มาแล้วครับ เอา จักสิได้ไหม แล้วจะคุ้มค่าหมุนครับผมพี่น้อง เออ นี่ครับผม ตัวปลาในการอยู่ครับตัวนี้ เก็บก่อนครับ โอ้ พี่น้อง <laughs> ครับ ข้างใน โอ้ พุ่น พุ่นครับ ปลาแล่น คือสิบ่ถืกเบ็ดดอกคือ เดี๋ยวผมย่างไปเอาเบ็ดก่อนพี่น้อง หมายโหดครับ หมายโหด เหยียบ ค่อยๆ เหยียบ มันก่อผือ มันลมแฮง มันก็บ่ถืกครับผม พู้น ปลาไหลสวบกัน ปลากินบ่ดีต้น พี่น้อง หนองนี่มันหกหลาย ข้างหน้านี่ก็บ่ถืก ผมย่างไปเอาก่อน หนองโหด โหด เมื่อยครับพี่น้อง หนองนี่บ่ไหว ลมหลาย นี่ครับผม บรรยากาศหนอง ส่วนน้ำพุก็สิเป็นประมาณนี้ครับผม หกๆ ข้างขอบ ทางกลางก็สิเป็นแปนครับผม ทางกลางสิเป็นแปน ส่วนใหญ่เขาเจ้าสิกางมองครับผม นี่ครับผม โอ้ หมายนี่ มันก็ได้ปลาค่อสองตัวครับ สิได้เพิ่มบ่พี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ ไปครับผม ลุยต่อ โอ้ย คืนฝนก็ตก แบบตกพอกวนใจนี่ครับ ตกบ่แฮง ตก <coughs> พอเย็นๆ นะ พอกวนใจ <laughs> โอ้ย นี่ก็บ่ถืกครับพี่น้อง นะ ถืกครับ มองนะ นี่พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ บรรยากาศดีอยู่ครับ หนองนี่ แต่ว่าปลา <laughs> ก็สิเป็นจั่งใดเนาะ เขาก็ได้สองตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้ หลังนี่เบ็ดคือโก่งครับพี่น้อง เบ็ดคือขดไปทางข้างจั่งซั้น เป็นหยังล่ะพี่น้อง โอ้ย เงียบแท้ล่ะ โอ้ย นี่ครับ ปลาล่ะครับ เฮ็ดแต่ว่ามันบ่อยู่ <laughs> เอ้ย โอ้ย พี่น้อง <laughs> เซาเมื่อยกันครับ เมื่อยแฮงครับไม้นี่ โอ้ย ก็เปลี่ยนไม้ให้พี่น้องเบิ่งครับ ได้ส่ำใดก็อย่าว่ากันเด้อครับ หมานบ่หมานก็ มื้อหมานมื้อบ่หมานครับ หาอยู่หากิน มาลองเบิ่งไม้นี่ ลองเบิ่งไม้ลมๆ มันก็ลมโพดครับผม มันลมจนแบบย่างบ่ได้อะ พู้นน่ะ โอ้ย ไปต่อบ่ได้พี่น้อง เบ็ดบ่ถืก อื้อหือ นี่ท่วมแอวแล้วบ่นี่ โอ้ นี่ครับ บ่ไหว บ่ไหว หมายนี่ หมายนี่ใส่เหยื่อเขียดบ่ได้เด้อครับ งูหลายแฮง งูนี่มีแต่บักใหญ่ โอ้ ผมมาใส่ลอบเทื่อหนึ่งอะ งูเต็มเลยครับ <laughs> เต็มลอบเลย เออ นั่นน่ะ จมไหม โอ้ ตาย ตายพี่น้อง นี่ครับ บ่ถืก เมื่อยหลายครับผม อุ่น มีคู่อย่างนะครับน้องนี่ ยกเว้นปลาถืกเบ็ดนี่บ่ นกกะหลาย เออ นี่ครับผม ตะเว็นกำลังขึ้นตอนเช้าๆ เสียงนกกระจิบครับผม กะมื้อนี้ได้สองตัวนี่แหละครับ มาเบิ่งตัวปลากันครับ หมายนี่ หมายใหม่ สดน้ำพุ มาลองเบิ่งครับผม บ่ไหวครับ ต้องให้น้ำมันขึ้นมาสูงกว่านี้ครับ มันลมแล้วปลามันกินบ่ดีครับผม ใส่ยาก เมื่อยแฮงครับ มีคู่อย่างครับ <laughs> ยกเว้นปลาติดเบ็ด โอ้ งูก็หลายครับ หมายนี่ บ่แนะนำครับ หมายนี่ ไผสิมา ผมบ่แนะนำปักเบ็ดครับ หมายดีบอกต่อครับ หมายบ่ดีก็บ่แนะนำครับ สองโตครับผม แต่ว่าก็มันโตใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็สิน้อยจักหน่อย สิได้ป่นอยู่ครับ ต้มก็น้ำไม่หลายครับ ซดน้ำ <laughs> ครับผม ก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง สรุปผลงานกันครับ ครับผม มื้อนี้ผลงานก็สองตัว ได้ป่นนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ได้ป่น ได้ต้ม ได้ต้มหน่อยหนึ่ง กะมื้อหมานมื้อบ่หมานครับ มาลองเบิ่งหมายใหม่ หมายใหม่กะติดบ่ดีครับผม ติดบ่ดีแล้วครับ หก ลม ช่วงนี้ใส่บ่ได้ครับ มันต้องรอให้น้ำขึ้นมาสูงเลยหม่องลมๆ ก่อนพู้นละครับ หน้าฝนหน้าหยังพู้นละครับ หน้าแล้งนี่ หมายนี่บ่แนะนำเลยครับ บ่คือครับ เมื่อยซื่อๆ ครับผม บ่คุ้ม <laughs> แต่ว่าก็พอได้กินเนี่ยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ